วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prompt Hub เชื่อว่าช่วงนี้ครับหลายๆ คนเคยได้ยินนะครับกันมาบ้างว่า AI กำลังเข้ามาแย่งงาน หรือแย่งอาชีพของเราในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าบางส่วนนะครับก็เป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะงานที่ต้องทำซ้ำๆนะครับถูก AI เข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยสามารถทำงานแทนคนได้ โดยไม่พักไม่ลาแล้วก็ไม่บ่นนั่นเอง แต่ถ้าเรานะครับรู้แต่เนิ่นๆรู้วิธีการใช้งานของ AI เนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเราสามารถใช้งาน AI ให้เป็นเครื่องมือ ที่ช่วยให้เราได้เปรียบในโลกของการทำงานยุคใหม่ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จัก Automatic AI ความสามารถอีกรูปแบบหนึ่งของ AI ที่จะมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะครับ มันสามารถทำงานของเรานะครับตั้งแต่ต้นจนจบได้เลย และทำงานซ้ำได้อย่างเรื่อยๆนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า Automatic AI คืออะไร และทำไมเราต้องรู้จักมันนะครับ
Prompt Hub。
Automatic AI.
ยกตัวอย่างจากภาพการทำงาน workflow ที่ซับซ้อนตรงนี้นะครับ ทั้งข้อมูลที่มากมาย มันอาจทำให้ดูน่ากลัว ดูเหมือนเป็นเรื่องของโปรแกรมเมอร์ที่เก่งมากๆ ใช่ไหมครับ แรกผมก็คิดแบบนั้น แต่ในความจริงก็คือเรื่องหลังความซับซ้อนทั้งหมดเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นนะครับด้วยหลักการที่เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ โดยขั้นตอนแรกนะครับคือเราเอาขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำๆกันของเรานะครับหรือมีpattern ที่ตายตัวอยู่แล้วเนี่ย เช่นยกตัวอย่างนะครับการตรวจสอบสลิปเงินโอน การคัดกรองใบสมัครงานนะครับหรือการทำบันทึกค่าใช้จ่ายจากใบเสร็จพวกนี้เป็นต้นนะครับเราเอามาแยกย่อยเป็นก้อนๆทีละขั้นตอนให้เจ้าตัว AI Automatic เนี่ยนะครับรู้ว่าเราจะเริ่มจากขั้นตอนอะไรนะครับไปอย่างไรแล้วก็ไปจบลงให้เกิดผลลัพธ์ที่เราตั้งใจขึ้นมานั่นเอง ต่อมาในขั้นที่2นะครับคือเอาก้อนการทำงานแต่ละตัวเนี่ยมาต่อกันนะครับให้เกิด workflow โดยใช้หลักการง่ายๆนะครับเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์และสำหรับจิ๊กซอว์ตัวแรกนะครับที่จะพามารู้จักก็คือตัว trigger นะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นการทำงาน workflow ของเราเนี่ยนะครับโดยหลักๆ มันจะมีสไตล์การทำงานอยู่ 2 แบบใหญ่ๆ คือแบบแรกจะเรียกว่า event based นะครับหรือการอิงตามเหตุการณ์ หรือพูดง่ายๆ คือมันจะคอยตอบคำถามว่าเมื่อนะครับเมื่อไหร่ที่จะทำนะครับอยู่ตลอดเวลา เช่น เมื่อมีลูกค้าใหม่ลงทะเบียน เมื่อมีคนมาคอมเมนต์ในโพสต์นะครับหรือว่ามีออเดอร์ใหม่เข้ามา ระบบมันจะเริ่ม run ของมันเองนะครับส่วนแบบที่2เราเรียกว่า schedule based หรืออิงตามตารางเวลานะครับ โดยเราจะกำหนดการทำงานเหมือนกับนาฬิกาปลุกของเรานั่นเองนะครับ มันจะคอยดูว่าถึงเวลากี่โมงแล้ว เช่นเวลา 8 โมงเช้าหรือเวลาเที่ยงคืนของทุกวันอาทิตย์นะครับ ระบบมันก็จะ automatic run ของมันขึ้นมาเองนะครับ แค่เรารู้จัก trigger ทั้ง 2 แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดจุดเริ่มต้นของการทำงาน AI ของเราได้แทบทุกสถานการณ์แล้วครับ พอเรารู้จุดเริ่มต้นของ trigger นะครับ จิ๊กซอว์ตัวต่อไปที่เราต้องรู้จักก็คือ action นั่นเองครับสำหรับ action นั้นเนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำนะครับ หลักการของมันคือง่ายมาก มันคือการตอบคำถามว่าให้เจ้าตัว AI นะครับทำอะไรให้กับเรา มันจะเป็นงานเฉพาะเจาะจงนะครับที่เราสั่งให้กับ AI นะครับ ซึ่งเราสามารถเอา action หลาย ๆ อันนะครับมาต่อกันเป็นระดับขั้นได้ เช่น สมมุติว่าตัว trigger นะครับมีลูกค้ามา ลงทะเบียนที่ Google Sheet ของเรานะครับ เราสามารถสั่ง Action ให้ทำการบันทึกนะครับรายละเอียดของลูกค้า ส่งอีเมลไปหาลูกค้านะครับ หรือส่งลิงก์โปรโมชั่นต่างๆ ไปให้กับลูกค้านั่นเอง ซึ่งพวกนี้นะครับมันคือ Action ต่างๆ ที่เราสามารถเซตค่าของมันได้นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุตินะครับตัว Trigger เปรียบเสมือนหัวในการสั่งการนะครับ Action เนี่ยก็เปรียบเสมือนแขนกับขาที่ใช้ในการทำงานนั่นเอง และอันสุดท้ายนะครับจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเป็นการยกระดับให้ตัว Automation นะครับของเราหรือ Automatic AI ของเราเนี่ยเกิดการทำงานได้ก็คือตัวของสมอง AI หรือเจ้าตัว Brain นั่นเองนะครับ เจ้าตัว Brain เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือ Action ชนิดพิเศษครับ แต่แทนที่จะลงมือทำอย่างเดียว มันคือการตอบคำถามว่าจะคิดหรือตัดสินใจอย่างไรนะครับหน้าที่ของมันไม่ใช่แค่การย้ายข้อมูล แต่คือการสร้างข้อมูลใหม่นะครับ หรือการตีความข้อมูลเดิมให้ AI นะครับช่วยสรุปบทความยาวๆ ให้ช่วยวิเคราะห์เป็นข้อความเชิงบวกหรือเชิงลบนะครับ หรือให้ช่วยเขียนร่างอีเมลตอบลูกค้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การเพิ่ม Brain นะครับหรือเจ้าสมอง AI ลงไปใน Workflow ของเรานะครับ ก็เหมือนเป็นการอัปเกรดให้พนักงานของเราเนี่ยกลายเป็นผู้ช่วยที่รู้จักคิดวิเคราะห์นั่นเองครับ สุดท้ายแล้วการเข้าใจ AI Automation นะครับคือการทำความเข้าใจการต่อเจ้าจิ๊กซอว์3แบบนี้เองครับ คือ Trigger เพื่อบอกว่าเมื่อไหร่เริ่มระบบทำงาน Automation นะครับ Action เพื่อบอกว่าทำอะไรตามขั้นตอน Workflow ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Brain จะเป็นการคิดวิเคราะห์นะครับ ที่เราจะเอาวางไว้ระหว่างเจ้าตัว Trigger แล้วก็ Action นั่นเอง เมื่อเราต่อจิ๊กซอว์ตัวนี้เป็นแล้วนะครับ เราก็สามารถสร้างผู้ช่วย AI ที่ทรงพลังมาก ๆ ขึ้นมานะครับ ที่เขาสามารถทำงานแทนเราได้ตลอดเลยนะครับ 24 ชั่วโมง แต่คำถามก็คือแล้ว AI จะเข้ามาทำงานแทนเราทั้งหมดเลยไหม คำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะว่า AI เนี่ยไม่สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้ 100%นะครับ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ซับซ้อน การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์หรือเรื่องของจิตวิทยาต่างๆนะครับ จะมีประโยคนะครับที่สำคัญกว่านั้นคือในอนาคตเนี่ย AI จะไม่ได้มาแทนคนนะครับ แต่คนที่ใช้ AI เป็นต่างหากนะที่จะเข้ามามีบทบาทและได้รับโอกาสมากกว่า สรุปแล้วการที่เราเข้าใจการต่อจิ๊กซอว์หรือการใช้เครื่องมือ AI Automatic ตัวนี้นะครับ มันไม่แค่ช่วยลดงาน แต่มันเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้กับตัวเราเองนะครับ คือเป็นการอัปเกรดทักษะของเรา เพื่อให้เรากลายเป็นคนที่สามารถควบคุมและทำงานกับเทคโนโลยี AI ที่กำลังก้าวมามีบทบาทขึ้นนะครับในปัจจุบัน และคนกลุ่มนี้นะครับที่สามารถใช้งาน AI ได้จะเป็นคนกลุ่มที่สร้างความแตกต่าง และสร้างโอกาสใหม่ๆ ได้มากกว่าในโลกการทำงานยุคใหม่อย่างแน่นอนสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงมือการสร้าง Workflow อันแรกของเราไปพร้อมๆกันแบบ step by step เพื่อให้คุณนะครับได้เริ่มก้าวแรกในการเป็นคนที่ทำงานร่วมกับ AI ได้อย่างแท้จริงนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆให้ AI ช่วยทำงาน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ